จ้า สวัสดีจ้า ยายแดงก็เล่นฮูลาฮูปไปสองรอบนะ นี่ก็เดินออกมาเล่นออกกำลังกายอยู่ทุ่งนาอีกไหมเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้มันสิหนาวๆ ยายแดงก็เลยบ่ได้ไปทางใดแท้ค่ะ ก็เลยมีแต่ออกกำลังกายเนาะค่ะ มื้อนั้นเนาะ จ้า ยายแดงก็สุขภาพบ่ค่อยดี ไปทางใดบ่ได้นำเขาเนาะค่ะ ออกกำลังกายก็บ่ได้เล่นอะไรมากมายหรอกค่ะ เล่นฮูลาฮูปก็ได้แค่ละ 4-5 นาที 6 นาที บ่เกิน 8 นาทีค่ะ เพราะร่างกายบ่ค่อยดีเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้ไปทางใด มีแต่ส่วนมากก็อยู่กับบ้าน แล้วก็ไปตรวจลูกน้ำยุงลาย ตรวจอุณหภูมินะคะ เป็น อสม. เนาะค่ะ ก็บ่ค่อยได้อยู่ แต่ว่าให้ทำงานคือเขาที่แข็งแรงก็ทำบ่ได้ก็ได้แค่นั้นแหละค่ะ นี่ก็ออกมาทุ่งนานะคะ นี่ก็มายืนเบิ่งสวนมะถั่วยายเด้อตาค่ะ ถั่วฝักยาว ต้นพุทรา นี่ก็เพิ่นก็เกี่ยวข้าวไปแล้วค่ะเนาะ แต่ส่วนงานของยายแดงก็อยากให้พี่น้องเฮาซอยกันรักษาเนื้อรักษาตัวเนาะค่ะเนาะ โควิดก็ยังบ่หวิดค่ะ เพราะตอนนี้ก็มีแนวโน้มอยากย้านเขามามีเป็นอีกไหมเนาะค่ะ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮาล่ะ ให้ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์บ่อยๆ ให้ล้างมือด้วยสบู่แล้วก็ทาด้วยแอลกอฮอล์บ่อยๆ นะคะเนาะ เวลาออกไปพบปะผู้คนหลายๆ สิก็อยากให้ใส่ผ้าปิดปากไว้นำเนาะค่ะ ป้องกันตัวเองอะค่ะ ป้องกันตัวเองไว้เยอะๆ เนาะค่ะเนาะ จะได้บ่เป็นไข้เป็นหนาวอะไร ถ้าเราป้องกันไว้นี่ เราก็บ่ค่อยเป็นหยังหลายเนาะค่ะ พอกลับมาจากบ้านไปเจอปะผู้คนหลายๆ เจอกลับมาบ้านเราก็รีบมาอาบน้ำ ล้างมือล้างตนตัวเฮาให้เรียบร้อยแล้วค่ะเนาะ หมั่นทำความสะอาดอะค่ะ จะได้บ่ค่อยให้มันทันโรคค่ะ อย่าให้โรคเข้ามาหาเฮาเนาะค่ะ นี่ก็ต้นแปบนะคะ บ่อยากให้โรคมาหาเฮา เฮาต้องป้องกันไว้เนาะค่ะ ป้องกันไว้หลายๆ ถ้าเฮาบ่ป้องกันตัวเอง ถ้าเฮาเป็นอะไรมาเฮาก็จะให้เป็นหลาย เป็นหวัดเป็นไอยังน่าย้านเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นอะไรมาแหละ ถ้าเป็นสิหนักๆ ได้ก็ไปหาหมดหาหมอแล้วค่ะเด้อ อย่าให้ปล่อยไว้หลาย ปล่อยไว้โดนหลายเฮาก็ ถ้ามันเป็นหลายที่เฮาแก้บ่ทันมันก็เอาบ่ทันเนาะค่ะเนาะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องดูแลตัวเองเนาะค่ะ ค่ะ ยายแดงก็บ่ค่อยมีแฮงหรอกค่ะ เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง แต่เดี๋ยวนี้ออกกำลังกายบ่อยๆ ก็ออกทีละเล็กละน้อยค่ะ ยังเห็นเราเล่นฮูปก็บ่เกิน 10 นาที 8 นาทีประมาณนี้ค่ะ เมื่อย ยายแดงก็ต้องหยุด นี่ก็ออกมาเดินเล่นทางกลางทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้ออกมา ค่ะ ฝากไว้แค่ค่ะ ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า